โอ้
อันนั้นบ่ได้แล้วอะ
ดินวนหาที่นี่แหละ
ไม่มีดำแล้วบ่มา
โอ้โห ดอกนี้ ฮะ โอ้โห
ไหน เอามี
จุ่มงั้นนะ
ได้ไปไหมนี่ ได้ตังค์ก็ไม่สิครับ นั่นเด้ ได้อยู่บ่ อันนี้บ่ได้แล้ว ไม่ดำแล้วก็บ่เห็นวะ
ยังบ่ย่างมาแถวนี้นะ ยังวะ นี่ละ
อุ๊ย คือบ่เห็นวะ
โอ้ พุ่นพุ่นนี่ดอกนึง ใส่ เนี่ย พุ่นดอกนึงวะ
พ่อมีหยังบ่น่ะหนู หนูมีหยังบ่
พี่ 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 นี่ นี่ นี่ดอกงามสองดอกอยู่ นี่หน้าแดง อย่าตะติงตบ
จักอีหยัง อุ้ย ตั๊กแตนตำ ดอกงามงาม
เนาะ งามอยู่เนาะ โอ้ ดินเขาออกว่ะ มีคนมาบ่มื้อนี้ คนหน่อยเนาะ ซุมื้อย่างสวนกัน ต้นแดงหลาย เห็ดหน้าแดงอยู่แถวนี้บ่ เฮ้ย เห็ดละโงก เห็ดละโงก นี่ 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 นี่
อุ๊ย เห็ดละโงก
กำลังงามเลย จุ่มเดียวเลย
มีดำแล้วบ่ยังมา
เอามีดทอดเนาะ
ฮะ
ได้ปุ๊บ เออเนี่ย ตัด เออ ขูดทอดนิดเนาะ นิดเนาะ ตัดเอาเลย เออ หล่นคู่แล้วเว้ย
หล่นแล้ว เดี๋ยวไปหาโกยมาใส่บัดนี้
โอ้ สวยดอกนี้เลย
กำลังงาม อันหันไปหาพ่อเลย ถ้าพ่ออยากกดอยู่ พ่อกดข้างๆ
โอ้ รอยคนมันมาเด้อ เจ้ามาก็เจ้าบ่ได้ก็เจ้าหายบาดนี้บ่ตัว
วิเห็ดขี้กระเดือนแบบตะมุตะมิเลยอ่ะ นี่ อุ๊ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ หน้าแดงอยู่เลย งามเว้ย
ดอกแบบงาม
โอ้ สวยว่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง ฮะ เอาเห็ดละโงกสองดอก
เออ
เอามานี่
รถ เฮ้ย กูตา เออ ไปพ่อถือไปนำก็ได้ เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีดำ เมื่อกี้
มาพี่เด้อ มาพี่เด้อ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว
มันงามเลย
เต้าไร
วนหาอย่างนี้เหรอ สวยไหม
ไป หล่นคุแล้ว
แต่ละดอกเนาะ มันบ่ค่อยเป็นหมู่เนาะ เห็ดละโงกเนาะ
เออ เห็ดละโงกขาวบ่ค่อยเป็นหมู่เลย ดอกน้อยอะ เอาบ่
เออ เอาละ คนละนั่นนี่งามอยู่ เอาละวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ งามเลยดิ
พี่ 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 อะไรกันนี่
โอ้ บานเว้ย
โอ้ย นี่เดี๋ยวให้เนาะ นี่ นี่เด้ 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 เออ นี่ นี่ นี่
โอ้
พ่อมึงนี่ก็นี่
โอ้
หมานเดียว
อยู่บ่ อยู่บ่
โอ้ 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 เดี๋ยว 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 แม่ แม่ แม่น่ะ เก็บเอาอันนี้ก่อนเนาะ
เออ
หนึ่ง
โอ้ เอาก่อน เอาก่อน
สี่ สี่ดอกแล้ว นี่สิดีป่ะ บ่มีหม่องสิใส่ โอ้ย เหงือดเด้อ ห้า เอ้ย มันนี่
ใส่ก่อน เดี๋ยวพ่ออีเฮ็ดใบตองให้
หนึ่ง โอ้โห บาน
ตัดเอาขามันได้ก็ได้ลูก
ตัดขาเนาะ
เออ ตัดเอาครับ หักเลย
หักเลยบ่
เออ หักเลย
พี่ พี่ สาม สาม แดงสาม เอา
เออ เอา
ตกใจ บ่ได้ว่าเห็ดละโงกอีกละ บอกซะคนตกใจเลย
นี่นม
โอ้ หน้าแลดอกนั่นไหม โอ้
โอ้ย นี่เด็กใครเหยียบ เหยียบ
เห็นอยู่ พี่ โอ้
โอ้
โอ้ย เออ เอาใส่นั่นนะ
เอาใส่ในหั่นน่ะ เอาใส่น้ำ
เอาดอกบานใส่ออกดิ
ดอกบานกะ นิ่มไปเอานั่นดอกนึงน่ะลูก เอาบ่เบิด
เอาแล้ว
บ่ นั่นเขารออยู่นั่น
ไหน
นั่น
เออ แล้วจะเอามาเอาตรงนี้ก็ค่ะ
โอ้
สวยเนาะ หมานแฮง
มีคนมาหมด
เออ แต่ยังมาเอาแล้ว
สามดอก
นี่
ไป
ไป เอาไว้เด้อ ของหนูนี่มันบ่ไหวแล้ว มันบ่มีหม่องใส่ อ่ะ พี่ มานี่
มีดำคือฟาดเลยพุ่นนี่กูมีดำ โอ้ งามดีเว้ย โอ้ เห็ดหน้าแดง
นี่ โอ้ย มีดำ โอ้ย มีอันนี้เจ้าบ่ฮู้หม่องเลย
บอกว่าพี่เลย
พี่อีกสามพี่
หมองว่าพี่เจ้าก็บ่มา
โอ้โห ทางหลังเหยียบแล้ว เหยียบ โอ้
โอ้ นี่ดอกแดงอีกดอกนึง นิดหน่อย
เอาใส่เลย ตัวนั้นมันเต็มแล้ว
นี่น้อง
มันเต็มแล้ว
ด่างได้บ่ล่ะนี่
ล้างบ่ได้ เอาเบิ่งข้างล่างเอา คันล้างบ่ได้ก็เอาไป เออ
เอามาใส่ทีลูก มันเต็มแล้ว
มันแบบโดนก็แบบ
บ่เอาดอกเนาะ
เต็มแล้ว
บ่เอาหรอก
เก็บออกดิเลย เก็บออก เก็บออกใส่นะ ออกใส่ดิ
เดี๋ยวหนูไปหาถาม อุ้ย นี่ไข่ ไข่ ไข่
เออ เห็ดละโงกเหลืองแล้วนะ แถวนี้แล้วต้องมีอีกแล้ว เก็บออกก่อน เก็บออกเลย
อุ้ย โอ้ย เละแล้ว ขนาดก้อยมาแล้วสิบ่ฮ้องลั่นป่าพุ่น ไม่มีดำ
โอ้ 8 นาทีแล้ว
กลางป่าพุ่นติพ่อ
8 นาทีแล้ว
ไม่มีดำแฮงนี่
โอ้ย ล้างได้อยู่บ่เนี่ย เอาอย่า เอาอย่าเนาะ
เออ บ่เอาดอก
ในล้างบ่ได้ ออก
เลือกเอา
ฝนตก
นี่แม่ หนูบ่ได้เห็นอยู่พ่อในอันเฮ็ดอันนี้
มันคือเอาหยัง มันบอก ลงไปได้อยู่หม่องหั้นนะ หม่องเขาเอากับยายนาง
เออ โอ้